ห้องต่อไปของเราขอเชิญเลยนะคะคุณอเล็กธีรเดชซึ่งไม่มานะคะคู่กับคุณหลุยส์สกอตค่ะ
พี่หลุยครับพี่หลุยฮะ
คุณหลุยอ๋อคุณหลุยคู่คุณอเล็กแต่ว่าคุณอเล็กธีรเดชไม่มา
ครับ
ต่อไปนะคะโบ๊ทคารากับบอลกำมันค่ะ
อีกหนึ่งคู่ครับออกแล้วเป็นไต
และคู่สุดท้ายแจ็คจักรพันธ์นะคะกับคุณเพชรกิจค่ะ
ฮะเชิญเลยฮะ เชิญเลยครับ
อุ๊ย
ถามบอยกับเกรซดีกว่าใครอยากได้พี่หลุย
ผมอยากได้พี่หลุยผมไม่อยากได้อเล็กธีรเดช
เอ้ยผมไม่เอาอเล็กอ่ะ
ผมไม่เอา
ผมไม่เอาอเล็ก
ผมก็ไม่เอา
อเล็ก
ถ้าอเล็กได้สีฟ้าก็คือทีมข้างรักเลยทีมคุณอ่ะ
ไม่ถ้าอเล็กอยู่ทีมไหนคนเกลียดทีมนั้นตลอดเลยอ่ะ
คิดถึงอเล็กธีรเดชจัง แต่อยากได้พี่หลุย
อ่ะ
เราเล่นเล็ก
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วล้วง
ล้วงเลยค่ะ
ล้วงเลยครับล้วงเลยฮะ
ครับ
ล้วงเลยครับ
ลุ้นอ่ะ
ล้วงเลยฮะล้วงเลยฮะล้วงเลยฮะ
ลุ้นอ่ะลุ้นนี่ลุ้นอันนี้ไม่กล้าดูไม่กล้าดู
ล้วงเลยฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกยกไปเลยยกไปก่อนยกไปก่อนยกไปก่อนเอาไปยกไปเลยยกไป
ถ้าดูเดี๋ยวกลัวส่งซิก
เอามาพี่หลุยก่อน
อะไรนะ
มาพี่หลุยก่อนเล็กก่อน
โอเคได้เลยได้เลย
พี่หลุย อยากอยู่ทีมใครเราอยากอยู่ทีมใคร
พี่หลุย
แต่กี้ดูจากทุกคนนะครับก็ยากนิดนึงครับ
แล้วพี่หลุยอยากอยู่ทีมใครฮะ
ตัดสินใจให้ความจริงแล้วหลุยต้องถามโค้ชมากกว่าครับคืออยากได้ทีมไหนอยากได้ภาระครับ
อุ้ย
คืออยากได้อเล็กหรืออยากได้พี่
ใช่ผมนี่คือภาระล้วนๆเลยครับ
ไม่จริงคุณลองจับนมพี่หลุยแข็งแกร่งมาก
ภาระยังดี
เออวัดกันที่นมเนี่ยเหรอ
น้ำหนักทั้งนั้นเลย
พี่หลุยฮะไม่ต้องห่วงภาระยังดีกว่าอเล็กครับผม
บอยไม่เอา
พี่หลุย1 2 3
พี่หลุย สีพีชอเล็กอยู่สีฟ้าครับ
ผมขอบันหัวครับ
เฮ้ยอเล็กเขาฟิตมาอย่างดี
ต่อไป
บอลบอสบอลบอส
โบ๊ทบอล
บอลบอล
หนึ่ง สองสามชูขึ้นมาครับบอลบอส
ครับผม ชูครับผม โอเค
เรียบร้อย
อุ้ยแต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยเราอยากจะส่งเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะแต่คุณบอลขอเก็บไว้ก่อนได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้สิทำไมอ่ะ
เขาแน่นทะลุเสื้อเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาสิเก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยว เธอจะเก็บทุกคนที่แน่นไม่ได้นะบูม
เก็บบอลอยู่นี่ก่อนบอลอยู่นี่ก่อน
เออ
ป้าแจ๋วเขากระซิบมาบูมบอลบอลเอาบอลหน่อยอย่างเงี้ย
ป้าแจ๋วบอกกูอีกแล้ว
งั้นบอลอยู่ก่อนอ่ะเปิดต่อเปิดต่ออองครับออง
อ๋ออ๋อ อ๋อเป็นไตจะเป็นอีกสีหนึ่ง
เออ
อ่ะอองนะ1 2 3อ๋ออยู่พี่บอยเป็นไตอยู่สีพีช
โอเค
เป็นไตอยู่สีพีชนะจ๊ะ
และสุดท้ายครับ
คุณเพชรกับค คุณแจ็คครับผม
ครับ
ว่าไงฮะ
ก่อนจับขอฝากละครหน่อยไหมพี่
ได้ครับ
เพชรพี่ว้าวบอลรักช่อง3นะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับวอนรักครับ
เฮ้ย เฮ้ยดีอ่ะได้ฝากด้วยเดี๋ยวขอฝากด้วยนะ
เดี๋ยวขอฝากด้วยนะ
on air อยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เดี๋ยวฝาก
เวลากี่โมงฮะ
1 ทุ่มตรงครับผู้จัดผมนะ
เล่นกับใครบ้างครับ
เล่นกับน้องอเมด้าแล้วก็
ไม่ต้องพูดถึงมัน
เอาทำไมคุณทำอย่างนั้น
อีกคนคือเด่นคุณใช่ไหม
อ่ะโอเคนับ1 2 3ยกขึ้นมา
โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยคุณเพชรคุณจะถอดเสื้อที่นี่หรือจะถอดเสื้อข้างหลัง
คุณจะถอดพร้อมบอลไหม
อ๋อ
คุณจะถอดพร้อมบอลไหม
เฮ้ยบอล
ไม่อยาก
ไปไหนไปไหน
นายอยากอยู่คนเดียวเรารู้อยู่แล้วแหละ
คุณรู้ไหมว่า คุณน่ะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เขาวงกลมมา
ใช่
ว่าต้องอยู่ตรงนี้
อันเนี้ย เขาวงกลมให้บูมเลยนะ
เชื่อพี่
ยังไงก็ลงไม่ได้
ยังไงก็ลงไม่ได้ถ้าลงไปไม่เปลี่ยนข้างบนไม่มีละคร
ถ้า
โอ้โห
ลงไม่ได้ใช่คือกฎค่อนข้างแข็งมากแต่มีให้เลือกนอกจากลงไม่ได้แล้วมีให้เลือกระหว่างจะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ
เอางี้ได้เหรอ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้นะโอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว
ใจแน่นๆนะเขาจะลงไว้
ทุกคนครับส่งกำลังใจให้คุณบอลหน่อยเร็วเอาเปลี่ยนชุดด้วยฮะเชิญครับ
เก่งหน้าไปด้วยเก่งหน้าไปด้วยเก่งหน้าไปด้วย
โอ้ย
หน้า
บูมเธอมองเขาไม่กระพริบเลยนะบูม
โอ้ย เขาโชว์ตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงฮะยังไง เอาไปแล้ว
เดี๋ยวกันนะ
เอาไง
มันก็จอยๆดี
มีความสุขกรุ๊ปต่อไปกรุ๊ปต่อไป
อ่ะก่อนจะไปคู่ต่อไปก็เมื่อกี้อย่าลืมนะไปดูเว้าวอนรักนะฮะทุก
ใช่ฮะ
ใช่ดูจริงๆอ่ะดูว่ารักเสร็จปุ๊บอ่ะดูเรือนท่าต่อเลยนะวันเนี้ย
วันจันทร์ถึงศุกร์นะ เอาคนละท่าเหรอ
ใช่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลงเวทีเลยได้ป่ะเดี๋ยวขับรถไปดูละครไม่ทัน
คุณใจเย็นๆฮะทำงานก่อนฮะคุณ
อ๋อเหรอ
เอาล่ะมากรุ๊ปต่อไปฮะกองทัพพีคและเทพไมรอ
อ่ะ
โอเค
ของกองทัพพีคกองทัพพีคเป็นผู้ชายของกองทัพพีค
และ ไม้ปณิธานและน้องเจนพีรกิจ
กองทัพพีค
โอเค
ครับอีกหนึ่งคู่นะครับเฟิร์สเอกพงษ์และเนทปวิชครับ
โอเคพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์ส
น้องไมเคิลนะคะแล้วก็ดีแลนค่ะ
เย้
คุณนิวรวีแสงกับคุณเชนเตชินครับ
ดีแลนดีแลนดีแลน ดีแลนดีแลนดีแลน
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะอยู่ไหมอยู่ไหม เอาล่ะ
สัมภาษณ์หน่อย
คุยหน่อยฮะคุณ
คุณครับดีแลน
เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
ปีที่แล้วเป็นงานฟุตบอลปีแรกของคุณ ผมเคยสั่งสอนคุณไว้ว่าไงครับการที่คุณจะมีอนาคตอันสดใสอยู่ในช่อง 3
คุณบอยคะ ขอดิฉันเพิ่มอีกคู่ได้ไหมคะยังไม่ครบเลยค่ะ
ได้จ้ะ ได้
คู่ต่อไปนะคะขอคุณนิวแล้วก็คุณเชนเตชินค่ะ
คุณนิวคุณเชนไม่มานะฮะเดี๋ยวให้บอยเกรทรับหน้าที่แทน
ค่ะ
ได้ครับ
ครับคุณกองทัพพีไม่อยู่เหมือนกันนะฮะ
ทำยังไงฮะเราถึงจะมีอนาคตในวงการสดใส
ครับผมพี่บอยก็เคยบอกว่าทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าตามพี่เกครับ
ครับผม ปีนี้คุณอยากอยู่กับใครครับ
อยากอยู่กับพี่บอยครับ
ลูกพ่อผมนะลูกพ่อผม
ดีแลน ถ้าจับได้สีพีชนะ ไม่ต้องลง
โอ้โหแค้นเขาแค้น
โอ้ ใช้อำนาจในทางที่ผิด
ขอโทษขอโทษล้อเล่นล้อเล่นเอาไงโอเคโอเค
ใช้อำนาจในทางที่ผิดมาก
เอาบอยเกตใครจะเป็นใครบอยเกตจะ
เป็นใครนะ
คุณจะเป็นใคร
เป็นใคร
ระหว่างใครใคร
มีนิวกับเชน
คุณนิวแล้วก็เชน
คุณนิว
นิวนริสิน
อ๋อ
นริสัน
พูดผิดนะ
เชนเตชินกับนิวนริสัน
อ่ะผมเป็นนิวผมเป็นนิว
ผมเป็นใครฮะ
คุณบอยเป็นเชน
เชน
พอเชนเตชินโอ
เชน
โอเค
เค
โอเคนะ1 2 3
ล้วงฮะล้ว
ไปครับ
อาเชนสี
งไว้
อ่า
พีชนิวสีฟ้า
นิวสีฟ้า
เชนสีพีชครับผม
ทุกคนล้วงได้เลยฮะล้วงเลย
ล้วงเลยล้วงเลย
ล้วงก่อนล้วงก่อนอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
ห้ามดูห้ามดูห้ามดู
ห้ามดูห้ามดู
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนู้นเขาบอกไม้บอกมือว่าอย่าเอาอย่าเอานี่บอกใครอันนี้บอกใคร
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่เอาเหรอ
เหมือน
อันนี้บอกใครบอกใครอ่ะ
โอเคไหมบอกใครเขาบอกใคร
โอเคเหรอ
เดี๋ยวก่อนอันนั้นเขาบอกใครเขาบอกใคร
ไม่รู้
เดี๋ยว อันนี้ให้ยกทีละคู่ดีกว่าให้ยกทีละคู่
อ่า
ยกทีละคู่เริ่มจากคู่นั้นก่อน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอเคนะ
อันนี้ยังไง
ไมเฟรนไมเฟรน
โอเคเหรอ เขาบอกโอเค แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าโอเคอ่ะ
แต่เมื่อกี้เราแวกกันน่ะเชียวอูอยู่นะเมื่อกี้
ตอนกลับมาก็กลับ
อ้าวลองดู
เอาคู่ไมเฟรนก่อนนะโอเคนะครับนับ1 2 3ยกมา
ยกครับ
อ่ะ
อ่ะคู่ต่อไป คู่ต่อไป
First แม็กครับ First แม็ก
ครับผม
นับ1 2 3
คุณพ่อ เฟิร์สนะฮะคุณพ่อเฟิร์ส
เรียบร้อย
เพ
เพ
ศคู่ใครฮะ
กองทัพพีค
ศคู่กับกองทัพพีค
กองทัพพีคกองทัพพีค
กองทัพพีคถ้าเพศอยู่สีอะไรคนนี้อยู่อีกสีหนึ่ง
ใช่
โอเคนับ1 2 3
ไปครับผมเย้
อ๋อ ผมได้ลูกชายผมน้องพีค
นะ กองทัพพีคสีพีค
เหลือไมเคิลดิแลนแล้วนะครับคุณบอย
ดีแล้ว
ไอ้ดีแลนขี้โกงหรือเปล่าดูหรือเปล่าดีแลนโกงปะเนี่ยอย่าดูนะโกงเปล่าโกงเปล่า อย่าโกงนะ
เอานะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหมถ้าคุณอยู่สีพีคคุณจะทำยังไง
ผมไม่น่าได้ลงครับผม
เขาจำได้เขาจำได้
พี่เป็นคนใจดีได้ลงอยู่แล้ว
งั้นมาลุ้นกันครับนับ1 2
2 3
ไปเลย
3 ดีใจดีใจ
โอเคให้น้องๆไปเปลี่ยนชุดข้างหลังกัน
เดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนรู้เอง
น้องเขาปลอบใจผมบอกว่าพี่ไว้รอบหน้านะ
เอาล่ะบูมครับ
คนนี้ เก่งคนนี้เก่ง
ต่อไป
สำหรับกลุ่มต่อไป
ณเดชน์แล้วก็เจมส์จีค่ะ
เย้ และไปต่ออีกหนึ่งคู่ครับคุณจ๊อบธัชพลและกับไบรท์
ต่อไปคุณแม่และคุณสมิธค่ะ
และอีกหนึ่งคู่กับยูโดธรรมรัตน์และตะวริศ
เดี๋ยวนะ
โอเค
ว่า work นั่นน่ะ work นั่นน่ะ
เชียร์ใคร
เชียร์ทุกคนเลยจ้า
ไม่ค่อยมั่นใจ work นั่นเลยไม่รู้ว่าเขาส่งเสียงให้ใคร
สัมภาษณ์นี่ก่อน
คุณสัมภาษณ์หน่อยครับคุณบอย
ฮีโร่ของเราในปีที่แล้วคุณยิงเข้าความรู้สึกเป็นไงครับคุณณเดชน์
ยังตกใจอยู่เลย
ใจอยู่เลย
ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้
ถ้าปีที่แล้วคุณยิงเข้าคุณถอดเสื้อปีนี้คุณจะถอดอะไรครับ
โอ้โหโยนมาอย่างนี้ก็ต้องกางเกงแล้วแหละ
กางเกงก็ได้
อยากอยู่สีอะไรครับปีนี้
จริงๆมีความลางสังหรณ์ว่าจะได้อยู่สีฟ้าครับปีนี้
ปีแล้วคุณอยู่กับคุณเกสใช่ไหม
ใช่
ตอนอยู่กับพี่เกสเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
พยายามปั้น
ดีเลย
ผมพยายามปั้นเขา
เขาบอกว่าคุณเนี่ยถูกเขาปั้นมานะ
ผมอยากให้เขาทำประตูให้ได้ ในทุก
ณเดชน์ว่าไงบ้างฮะ
ใช่
ไปอยู่ใกล้เกสมากเดี๋ยวใจแตก เอาโอเค คุณถ้า
ณเดชน์
ณเดชน์คู่กับคุณเจมส์จิ
เจมส์จินะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้รวมก่อนนะพร้อมกันเลยนะ
โอเค รวมพร้อมกันแต่อย่าเพิ่งโชว์
เอางี้นะเอาคู่นี้ก่อนเดี๋ยวได้สับคนอื่นอีกนิดหน่อย
โอเค
เอาณเดชน์ก่อนเลย
งั้นเอาณเดชน์ก่อนนะให้ณเดชน์ของคุณเดชน์ก่อนนะณเดชน์รวมได้เลยฮะเชิญ
อ้าวดูครับว่าณเดชน์จะได้สีอะไร
เฮ้ย Boy กลุ่มนั้นเขาเอาอีกแล้วอ่ะ
เชียร์ไหมเชียร์ไหม
เด็กนะเอาไง อันนี้
เขายังไงวะ
ฮะ อะไรคุณเชียร์มวยอยู่หรือเปล่าหรืออะไร
เขาบอกโอเคเขาบอกโอเค
โอเค
โอเคถ้าโอเคแล้วณเดชน์ทัน1 2 3
ยกครับ
โอ้ยคุณเจมส์จิ
คุณเจมส์จิสีเหลืองนะครับผมสุรเดชผมสีเหลืองนะครับผม
ปีนี้คุณต้องทำประตูได้
คู่ต่อไป
กล่องต่อไปเป็นใครดี
ยูโด
ยูโด ยูโดกับตาวริศนะ
ยูโดหัวคุณตาวริศ
อยากอยู่สีไหน
คู่อะไรยูโด
สีไหนก็ได้อ่ะปีที่แล้วอยู่พี่เก
ปีนี้ก็ได้จะได้แชมป์อยู่พี่อีกที
เอา ก็ได้พี่เกสได้
แล้วอยู่กับพี่ Boy ได้ไหม
ดีเลยครับ
เดี๋ยวพี่ซื้อรองเท้าให้คู่หนึ่ง
จริงเปล่าจริงนะ
เจง
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
คุณ
จำนะ
มีไลฟ์มีไลฟ์
พร้อมสนับสนุน
โอเค เอารองเท้าเอารองเท้ามากกว่าตอนนี้
ยูโดพร้อมนะ
รองเท้านะ
ถ้ายูโดพร้อมแล้ว1 2 3
เอารองเท้าเลย
แปลว่าพี่ตาอยู่ทีมพี่เกด
อ่
อ่ะ
จ๊อบไบรท์จ๊อบไบรท์
จ๊อบไหม
คุณไปสัมภาษณ์จ๊อบไบรท์ให้หน่อยสิคุณบอย
คุณว่าไงคุณว่าไง
จ๊อบอยากอยู่สีใคร
สัมภาษณ์ก่อนดีกว่า
จ๊อบอยากอยู่สีไหน
อยากอยู่กับใครครับ
พี่เถอะ
อยู่กับพี่ Boy มาสองครั้งแล้ว ปีแรกปีแรก
เพราะฉะนั้นรอบต่อไป มันชัดเจน
ดีนะไม่สนิท
โอเค
ไปครับอยากอยู่ กับใครฮะ
จริงๆเพื่อนอยู่
อ๋ออันนี้คู่นี้เขาอยากอยู่ความจริงเขาอยากอยู่พีแต่คุณก็ต้องแยกกันแล้ว
ต้องชิงนะต้องชิงนะ
เขาต้องแยกกันเขาต้องแยก
และถ้าสมมติว่าคู่เนี้ยเขาอยากอยู่สีพีชแล้วเขาได้ไปอยู่สีคุณคุณจะทำยังไงคุณบอย
เฉยๆไม่มีใครอยากอยู่สีนี้อยู่แล้ว
คุณอย่าท้อ
ไม่ขอสู้ต่อไปยังเหลืออีกหนึ่งคู่
อย่าท้ออย่าน้อยใจ ยังเหลือหนึ่งคู่โอเคจบไปถ้าพร้อมแล้วล้วงฮะล้วง
ล้วงระหว่างล้วงมองตาด้วยมองตาด้วย
ล้วงล้วงล้วง ได้ยังได้ยังเป็นแฟนว่าไงเป็นแฟนว่าไง
ได้ยังเตรียมตัวเตรียมตัว
เป็นแฟนว่าไง
เดี๋ยว
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วทำไมฮะป้าแจ๋วทำไมฮะเดี๋ยวนี้ฮะ
ป้าแจ๋วทำไมอ่ะ ป้าแจ๋วทำอะไร โอ้
เอ้าพี่แจ๊คบอกอย่างนี้
เตรียมตัวข้างล่างนะพร้อมกันข้างล่างนะพร้อมกันเตรียมตัวหนึ่ง
สองสาม
โอเค
สมใจเลยได้อยู่กับพี่เกดเพราะว่าอยู่กับพี่บอยมา2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วได้เปลี่ยนแล้วนะฮะเอาล่ะคู่สุดท้ายครับ
สุดท้าย
เต้กับสมิธนะครับ
เต้กับสมิธ
เต้กับสมิธครับ
คุณสมิธ ปีนี้คุณอยากอยู่กับใครครับ
สีไหนก็ได้ครับผมมาสี
เฮ้ย
นี่
คือจะบอกว่าปีที่แล้วเขาวิ่งไม่หยุดเลยนะสมิธอะ
ถูกต้องนี่เป็นศูนย์หน้า
ยิงไปประมาณ 4-5 ลูก
ตัวเก่งของผม
เออ
ยิงเพื่อพ่อยิงเพื่อครอบครัว
นี่
จำได้ ยิงเพื่อแม่ครับผม ครอบครัวเหมือนกัน ปีนี้ ถ้าอยู่กับผมสีฟ้าแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนคือคุณต้องไปสีพีชคุณกัฟ
ให้โชคชะตาเป็นพา ให้โชคชะตาเต้ล่ะเต้ว่าไงบ้าง
เต้นี่ปีแล้วอยู่กับผมแล้วก็อยู่กับผม
ปีแล้วผมอยู่กับพี่เกครับ
ใช่
เกเลี้ยงข้าวผมถ้าผมอยากให้อยู่กับพี่บอยพี่บอยเลี้ยงข้าวผมได้ไหมครับยังไงเลี้ยงไงเลี้ยงไง
พี่บอยเลี้ยงข้าวเปล่าเลี้ยงข้าวน้องเปล่า
เลี้ยงสุกี้เลยเว้ย
เป็นหม้อรวมเหรอ
เป็นหม้อรวม ก็สุกี้ไง ก็เดี๋ยวไปกินประตูผีอะไรอย่างงี้
โอเคเต้สมิธครับถึงเวลาของคุณแล้วล้วงครับล้วง
โอเค มาเลยครับผม
เชียร์หน่อยแล้วเชียร์หน่อยแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยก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 
ยังไงมันลุ้นอ่ะ
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
โอเคไหม
โอ้
โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเค
จนถึงตอนนี้จนคู่สุดท้ายแล้วอ่ะ
โอเคไหม
หัวกันกินทุกคน
โอเค
เชียร์ทุกคน
เดี๋ยวทุกคน
ได้แล้วนะถ้าได้แล้วนับ 1 2 3
โอเคนะ โอ้โห
ปีนี้ไปกินข้าวกับพี่บอยนะ เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวไอ้หนู
โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับแต่ว่า
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนเอาจริงๆอันเนี้ย
ยังไง บูมยังไง ยังไงพูดมา
แน่นทะลุเหมือนกัน เขาวงกลมมานะ
คนนี้ถูกวงรายชื่อมาเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยเขาวงกลมมา ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทิ้งทวนดีกว่าคู่สุดท้าย
แป๊บนึงคนนี้ก็โดนวงกลมแล้วใช่ไหม
ไหนดูดิ
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
เขาวงกลมมา
เมื่อกี้ผมเห็นคุณวงเองหรือเปล่า
ไม่มีปากกาไม่มีปากกา
ไม่มี
เออ ยังไงสมิธ
ตอนโชว์นะถ้าตอนโชว์ก็อาจจะมีเราไว้ดูตอนโชว์
โอ้ยรอทำไมอะมาแล้ว
บูมอย่าออกอาการ
มาแล้วรอทำไม
จะออกจะลงจะรออะไรไม่รอแล้ว
เออไม่รอแล้วนับหนึ่งสองสามปีนี้สมิธไปเลย ให้เขาเถอะ ให้เขาเถอะ
บูมเอาเสื้อมาคืนน้องให้น้องใส่เสื้อ
ให้เขาเถอะ
งั้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่คืนคุณมาใส่ให้เขา
นี่ตรงนะตอนนี้ไม่เหมือนสีพีชเหมือนสีชมพูมากกว่า ใส่เสื้อฮะ
อันนี้คือเหตุผลหนึ่งเลยนะ
ว่า
ที่บูมมันชอบเล่นละครพีเรียด
เออได้ดูผู้ชายถอดเสื้อเหรอ
อ๋อแบบถอดเสื้อ
ตลอด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็มีความสุขดี
โอเค
เออ
ไม่มีเหรียญก็ถอด
อ้าวแล้วตอนคุณเล่นกับคุณเกสเป็นไงคุณเกสก็ถอดเสื้อ
โอ้ผมฟิตมาก
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
ผมฟิตมากคุณดูตอนนี้เขาก็แน่น
มีคนดูเยอะพูดดีๆ
เขาก็แน่นเหมือนกัน
แน่นมากเลยนะ
แน่น
อย่าบอกนะว่าเกรทก็จะเปลี่ยนเสื้อวันนี้
ไม่อย่านุ้ยอย่า
ไม่ใช่เหรอ
คุณเกสนี่คือถอดมานี่มันแน่นมากเลยนะ
ไม่มี ไม่มี
กล้ามเหรอ
ขนมัน
โอเคฮะตอนนี้แบ่งสีเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือนะครับทุกคน
ก็ได้รู้แล้วว่าใครทีมไหนมาสัมภาษณ์กัปตันหน่อยกัปตัน
ครับ
คุณเห็นลูกทีมคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณเกสคุณบอย
เออ
ถือว่ามีความพึงพอใจเป็นอย่างมากครับเพราะทีมผมนี่ดูแล้วฟิตๆทุกคน
ฮะ ครับ
เดี๋ยวขอเชิญกัปตันสองด้วยได้ไหมคุณเห็นลูกทีมคุณเป็นยังไงบ้างเชิญครับ
เชิญครับก้าวมาด้วยก้าวมาด้วย ตอนนี้ได้เพื่อนร่วมทีมครบหมดแล้วมองสิฮะว่าทีมของเราเป็นยังไงบ้างกลมกล่อมขนาดไหน
ครับ
บอยว่าไง
ก็หันไปเห็นลูกทีมผมเห็นหน้าป๊อปถากูลก็รู้สึกเหนื่อยแล้วครับ
ไม่ แต่จริงๆนะหนูชอบแบบงานนี้มากเลย
ยังไง
ทีมคุณมีอาหารเยอะแน่นอน
เอาแน่นอน
แน่นอน
เออ
ได้กินตลอดเลยฉันอะ
ทีมครับอ๋อคุณ support ไง
ใช่
ไม่แล้วทีมสีฟ้าเป็นยังไงอ่ะ
เขามีคุณก้าวเหมือนกันนะ
ว่าจะไปพี่บอยเอารถเข็นกลับบ้าน
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นก้าวเป็นไงบ้างเห็นเพื่อนร่วมทีมแล้วเป็นไงบ้างฮะ
แข็งแกร่ง มีน้องใครเป็นตัวเก่งของทีมเราไหม
ผมให้ดีแลนเลย
เออดีแลนนี่จิตรักผมดีแลน
ใช่ใช่
แปดปอนด์เลยเหรอ
ใช่ผมจะให้ดีแลนเล่น90 นาทีเลย
คิงก่อนไปใช้ได้อยู่วิ่งหมด
ปีนี้ไม่เป็นโกด้วยนะคุณคิงนะ กินจะมาหาเสียงอะไรไม่ได้นะ
ร้อย
โอเคกลับบ้างกลับบ้างเห็นทีมคุณแล้วเป็นยังไงบ้างครับกราฟ
ผมพูดกันแล้วว่าทีมเราปีนี้ค่อนข้างดวงดี
ใช่ไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันปีนี้
ใช่เราได้นักเตะที่วิ่งเยอะๆมา
ใช่เรียกได้ว่า basic แน่นทุกคนไม่ใช่แค่แน่นแน่นแค่ basic อย่างอื่นก็แน่น
กล้าม หมายถึงกล้ามฟิต
ฟิต ร่างกายก็แบบ
ร่างกาย
แน่นแบบ พร้อมไงแต่จริงๆอะถามแค่กัปตันไม่ได้นะกัปตัน มั่นใจในลูกทีมเขาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกทีมเนี่ยพอเห็นกัปตันอะรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ เอานี้ดีกว่าณเดชน์เพิ่งกลับขึ้นมาเลยณเดชน์เพิ่งกลับขึ้นมาเลย
โอเค
คุณบูมไปเลยฮะไปหาณเดชน์เลยฮะนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู่น
นู่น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 แหม
อุ้ยเจอแล้วคุณแม่
เงากล้ามครับเงากล้าม
ยังไงคุณลงมาข้างล่างไหม คุณลงมาข้างล่างไหม ลงมาข้างล่าง
มา
แม่ถามว่าคุยเรื่องอะไรอยู่อยากรู้ว่าพอเห็นกัปตันเนี่ยทีมเราเนี่ยผู้นำทีมของเราเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกมั่นใจเบอร์ไหน
ไม่อยู่นี่
ไม่พูดใส่ไมค์นะฮะณเดชน์พูดใส่ไมค์ให้หน่อย
มึงอย่าเพิ่งเล่นกล้องมึงพูดแต่ไม่ก่อน
มั่นใจมากครับผม
เออ
มั่นใจครับ ครับ
ปีนี้ยิงประตูนะ
นะ
เราจะยิงประตูในเกมให้ได้
ผมรู้สึกว่าเราคนละลูกเลยครับปีนี้
นี่
นี่ไม่ธรรมดา
เอ้ามีแค่คนละลูกเอง
คนละลูกของเราเป็นไง
มีสองลูก
อาทีมเราบ้างสีฟ้านายแล้วกันนายเชิญนะฮะนาย
เชิญครับเชิญครับ